ราคาที่ขายอยู่ 39,000 บาท
39,000
ทั้งคันใช้ได้เลย
ประวัติราคา 39,000แล้ว มันติดหรือเปล่าเดี๋ยวท่านพัดพลจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ดูแล้วไม่มีการตัดต่อ โอ้โหนี่เห็นไหมครับทีเดียวติดเลย นี่ครับ ถอยหลังแล้ว นี่ครับ นี่ ระวังหัวด้วยนะครับท่านพัดพลหัวด้วยหัว ตัวเหล็กทั้งนั้นนะครับ มีรถไทยประดิษฐ์นะครับรถสี่ล้อหรือว่ารถอีแตนนะครับ คันนี้ก็ทราบว่าก็จะขายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยว ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ดูว่ามันจะเหมาะสมกับราคาไหมนะครับรถอีแตนดูโครง ก็ดูสภาพดีอยู่นะครับ ครับ สวัสดีครับโอ้ท่านพัดพลคนรากหญ้าอีกแล้วคันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีแตนคันนี้เขาเรียกอีแตนป่ะครับ
เรียกคุณแตน
โอ้แล้วคุณแตนโอ้ยแต่เราไม่มีมารยาทเลยหยาบคายมากเลย
ถ้าอีนี้หยาบคายหยาบคาย คุณแตน
คุณแตนคันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
คันนี้ ราคาที่ขายอยู่ 39,000 บาท
39,000
ทั้งคันใช้ได้เลยขับได้เลย
โอ้โห 39,000เดี๋ยว 39,000นี่เฉพาะตัวถังหรือว่าพร้อมเครื่องยนต์เลย
ขับไปเลย
โอ้โห ไม่ต้องพกเครื่องมา
ไม่ต้องพกเครื่องมา
โอ้ 39,000นี่ไปหาไหนเนี่ยครับเนี่ยไปหาไหนไม่ได้แล้วครับผมว่าถูกเลยถูกมากเลยครับ 39,000นี่
เอาไว้บรรทุกข้าว ตอนนี้ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้ว
เครื่อง
เครื่องเป็น ยันมา
ยันมานะครับยันมาเจ้าพลัง
เจ้าพลัง10แรงครึ่ง
อันนี้
10แรงครึ่ง
TF
TF
105L นะครับ 10.5 แรงโอ
ครับ 10แรงครึ่ง
้ครับ
วิ่งเร็วกระฉุด
มีเร็วกระฉุด
ทำสีให้ใหม่
โอ้สภาพ
ทำสีให้ใหม่
สวยอยู่ผมว่ายังว่าโอ้ 35,000นี่
ทำสีให้ใหม่
สภาพ 15,000 ไอ้ 35,000 ไอ้ 39,000 39,000 ขออภัยครับ
39,000
39,000กับโอ้โหสภาพอย่างนี้นี่ผมว่าถูกมากนะครับ
ความยาวของกระบะ ความยาวของกระบะ วัดจากการใช้ของการใช้งานจากหน้าจนถึงท้าย
เท่าไหร่ครับ
2 เมตร 95 เซนติเมตร
2 เมตร 95เฉพาะตัวกระบะอย่างเดียวนะครับ
เฉพาะตัวกระบะอย่างเดียว
ถ้าทั้งคันแล้วครับคัสเซซี
แห นบชั้นเดียว
แหนบฮะ
แหนบชั้นเดียวสามารถตอนนี้ขณะนี้สามารถบรรทุกได้ประมาณขั้นต่ำ1 ตันครึ่ง
1 ตันครึ่ง
1 ตันครึ่ง
ครับคัสซียังแจ๋วอยู่เลยนะครับ
คัสซีไม่มีผุ
ครับ
หน้าสี่ไม่มีผุ
อ๋อ
เกียร์เป็น4เกียร์
สี่เกียร์ อ๋อครับ
AJ 4เกียร์นี่
โอ้ถือว่า
เบรกระบบเบรกดี
สภาพยังแจ๋วเลยนะครับ 39,000นี่ผมว่าถูกสุดๆถูกสุดๆ
ถูกแล้วหายาก ราคานี้บอกเลยไม่ต่อรอง
ไม่มีไม่โอ้ไม่ต้องต่อแล้วครับ <laughs> ได้พร้อมเครื่อง
ไม่ได้บอกผ่าน ไม่ได้บอกผ่าน จริงๆจะขาย
39,000 นี่
45,000 แล้วแหละแต่ว่าเกรงใจ
โอ้ใช่ครับ
เดี๋ยวจะโชว์สักหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าประวัติราคา 39,000แล้ว มันติดหรือเปล่าเดี๋ยวท่านพัดพลจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ดูแล้วไม่มีการตัดต่อ โอ้โหนี่เห็นไหมครับทีเดียวติดเลยโอ้ใช้ได้เลยครับ
เสียงเครื่องนิ่ม เนี่ย
จะขยับให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ขยับได้นะ
เราขยับดูฮะเดี๋ยวจะหาว่า 39,000 เนี่ย ขับไปเดินหน้าถอยหลังมันจะ อะไรจะหลุดลงมาไหมเราไม่ได้นะ อ๋อตอนนี้เต็นท์มันทำไมเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> อ๋อเต็นท์ยุบลงมาเนาะ
ติด เดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยว นี่ถอยหลัง
นี่ครับ ถอยหลังแล้ว นี่ครับ นี่ ระวังหัวด้วยนะครับท่านพัดพลหัวด้วยหัวด้วย ตัวเหล็กทั้งนั้นนะครับ
ตีดิ
นะ มันติด โครงเต็นท์ที่ว่าใช้ มุงหลังคาไว้ให้รถอยู่นะครับโอ้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ 39,000 นี่ผมว่าหาไหนไม่ได้นะครับ นี่ครับ
มันทุกข้าวทุก
ก็
เฟือง ฟาง
ครับสนใจก็เดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้นะครับ ที่อุตรดิตถ์นะครับบ้านท่านพัดพลคนรากหญ้านะครับเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อสามารถโทรติดต่อได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ในคลิปนี้นะครับครับผมขอบคุณมากคร
คัรับสวัสดีครับ
บ